คนไทยขาดแคลนทักษะพื้นฐานอย่างหนัก สิ่งนี้ไม่ได้เริ่มขึ้นตอนหางานทำ ไม่ได้เริ่มตอนมหาวิทยาลัย แต่เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ยังไม่ทันได้เข้าโรงเรียนด้วยซ้ำครับ ในช่วงที่สมองของเราเติบโตได้มากที่สุด เด็กไทยจำนวนไม่น้อยกลับอยู่ในศูนย์รับเลี้ยงที่แทบจะไม่มีการส่งเสริมพัฒนาการ ทั้งที่นี่คือช่วงเวลาทองของชีวิตนะครับ และอาจเป็นโอกาสเดียวที่จะวางรากฐานให้เด็กคนหนึ่งเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพ ทำไมการพัฒนาเด็กเล็กถึงเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง และแม้ว่าจะใช้งบประมาณไม่มาก แต่ทำไมประเทศไทยจึงยังไม่ยกเรื่องนี้ให้เป็นวาระแห่งชาติ ติดตามได้ในรายการ Key Message ครับ ในยุคที่โลกหมุนเร็วขึ้นทุกวัน เทคโนโลยีเปลี่ยนไปแทบจะทุกสัปดาห์ ทักษะใหม่ๆกลายเป็นหัวใจสำคัญในการอยู่รอด แต่คนไทยจำนวนมากยังไม่มีแม้แต่ทักษะพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตด้วยซ้ำไปนะครับ ข้อมูลนี้มาจากรายงานของธนาคารโลกและกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศ.ที่พบครับว่าเยาวชนและประชากรวัยแรงงานในประเทศไทยยังขาดทักษะพื้นฐานชีวิตหรือ Foundational Life Skill ในระดับที่เห็นแล้วน่าตกใจมากครับ ทักษะพื้นฐานเหล่านี้ครอบคลุมทั้งการอ่านออกเขียนได้ การใช้เทคโนโลยีดิจิตอลไปจนถึงทักษะด้านอารมณ์และสังคมที่จำเป็นต่อการทำงานร่วมกับคนอื่น โดยกว่า 18.7% ของคนไทยครับขาดทักษะทั้ง 3 ด้านเลยพร้อมกัน หมายความว่าพวกเขาแทบจะไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้เลยในชีวิตประจำวัน และมีแนวโน้มที่จะต้องพึ่งพาผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา ปัญหานี้ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนบุคคลนะครับ แต่กระทบต่อเศรษฐกิจทั้งระบบ เพราะว่าการที่คนไทยจำนวนมากไม่มีทักษะพื้นฐาน ประเทศก็ค่อยๆสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจไปด้วย โดยคิดเป็นมูลค่าถึง 3.3 ล้านล้านบาท หรือประมาณ 20% ของ GDP เลยทีเดียวครับ ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนครับ แต่ว่ามันคือผลที่สะสมมาตั้งแต่ผู้ใหญ่เหล่านั้นยังเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆ มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายชิ้นที่ยืนยันแล้วครับว่าสมองของมนุษย์พัฒนาได้รวดเร็วที่สุดในช่วงแรกเกิดจนถึงอายุ 5 ปี โดยประมาณ 90% ของขนาดสมองผู้ใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้แหละครับ ถ้าเด็กได้เติบโตในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ได้เล่น ได้เรียนรู้ และได้รับการกระตุ้นอย่างเต็มศักยภาพ พวกเขาจะมีโอกาสพัฒนาทักษะสำคัญได้เต็มที่ แต่หากพลาดช่วงเวลานี้ไป โอกาสมันก็จะลดลงตามไปเรื่อยๆครับ เจมส์ แฮกแมน นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลจากมหาวิทยาลัยชิคาโก หนึ่งในนักวิชาการที่ผลักดันให้โลกเห็นถึงความสำคัญของการลงทุนในเด็กเล็ก ซึ่งหนึ่งในงานศึกษาของเขาชื่อว่า The Life Cycle Benefit of an Influential Early Childhood Program ซึ่งติดตามเด็กอายุตั้งแต่ 0 ถึง 5 ปี ที่ได้รับการพัฒนาอย่างใกล้ชิด เทียบกับเด็กกลุ่มที่ไม่ได้รับการพัฒนา งานนี้เขาพบนะครับว่าเมื่อเด็กเติบโตขึ้น กลุ่มแรกมีโอกาสจบการศึกษาสูงกว่า มีรายได้มากกว่า และมีพฤติกรรมเสี่ยงทางสังคมที่น้อยกว่ามาก เช่น ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม หรือตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ถ้าหากอยากจะลดความเหลื่อมล้ำนะครับ ส่งเสริมทุนมนุษย์และยกระดับเศรษฐกิจของประเทศ เราจึงต้องเริ่มต้นตั้งแต่การดูแลเด็กเล็กอย่างจริงจังและก็ทั่วถึงครับ โดยเขาประเมินครับว่าการลงทุนในเด็กอายุ 0-5 ปี สามารถให้ผลตอบแทนกลับคืนมาสูงกว่า 13% ต่อปี ซึ่งถ้าย้อนกลับมาดูประเทศไทยของเราเด็กเล็กจำนวนมากขาดการส่งเสริมด้านพัฒนาการนะครับ เมื่อเข้าสู่โรงเรียนก็เรียนไม่ทัน และสะสมความยากลำบากในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นปัญหาเรื้อรังจนถึงวัยทำงาน ดังนั้นถ้าไทยต้องการแก้ไขที่ต้นตอของปัญหาจริงๆ คำตอบจึงอาจไม่ใช่แค่ เน้นการติวเข้มให้กับคนวัยแรงงาน แต่ต้องหันกลับมาให้ความสำคัญกับการลงทุนพัฒนาเด็กเล็กด้วยครับ รายการ Key Message ได้สัมภาษณ์ดร.กอบศักดิ์ภูตระกูล ที่ทุกท่านอาจจะรู้จักคุ้นเคยกันในบทบาทของนักเศรษฐศาสตร์ แต่อีกบทบาทหนึ่งดร.กอบศักดิ์คือประธานกรรมการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือว่าพอช.ครับ ที่พยายามขับเคลื่อนการพัฒนาเด็กเล็ก พร้อมท่านเคยทำงานวิจัยที่ศึกษาประเด็นนี้โดยเฉพาะ ดร.กอบศักดิ์เน้นย้ำครับว่าคนคือหัวใจของเศรษฐกิจ หลายประเทศประสบความสำเร็จได้ก็เพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ตั้งแต่ยังเป็นเด็กเล็กครับ เหมือนกับกรณีของสิงคโปร์ประเทศที่แทบจะไม่มีทรัพยากรธรรมชาติอะไรเลยนะครับ แต่กลับสามารถสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจได้อย่างก้าวกระโดด ด้วยการที่เขาลงทุนในคน แน่นอนครับหลายประเทศรู้ถึงความสำคัญข้อนี้ดี แต่ว่าในทางปฏิบัติกลับละเลยการพัฒนาเด็กเล็กไปอย่างน่าเสียดายครับ ซึ่งประเทศไทยเองก็เป็นลักษณะเช่นนั้น ปัจจุบันประเทศไทยมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่กว่า 19,000 แห่งทั่วประเทศครับ โดยส่วนใหญ่บริหารจัดการโดยองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.แม้พระราชบัญญัติการพัฒนาเด็กปฐมวัย พ.ศ. 2562 จะกำหนดให้มีการจัดบริการดูแลเด็กเล็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอย่างเหมาะสม แต่ในความเป็นจริง ศูนย์จำนวนมากยังคงทำหน้าที่เป็นเพียงแค่สถานที่รับเลี้ยงเด็กที่เน้นดูแลแค่ความปลอดภัยขั้นพื้นฐานเท่านั้นครับยังไม่สามารถพัฒนาให้เป็นศูนย์ที่มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมศักยภาพของเด็กได้ ในเขตกรุงเทพมหานครสถานการณ์ยิ่งน่าเป็นห่วงกว่าพื้นที่อื่นๆซะอีกครับเนื่องจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหลายแห่งยังอยู่ในลักษณะการกุศลไม่ได้อยู่ภายใต้ระบบการศึกษาโดยตรงส่งผลให้ไม่สามารถของบประมาณพัฒนาคุณภาพบริการได้อย่างเต็มที่อีกทั้งศูนย์ส่วนใหญ่จะรับดูแลเด็กอายุ 2-5 ปีครับขณะที่เด็ก 0-2 ขวบยังไม่มีระบบรองรับที่เพียงพอซึ่งทางผู้บริหารของกทม.เข้าใจปัญหานี้และกำลังพยายามปรับเปลี่ยนอยู่นะครับโดยอาจจะพิจารณาการทำงานร่วมกับภาคเอกชนเพื่อให้มีศูนย์รับเลี้ยงเด็กมากขึ้น อย่างไรก็ตามหากไทยต้องการสร้างผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพในการเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศในอนาคตการเป็นแค่ศูนย์รับเลี้ยงเด็กมันจึงไม่เพียงพอครับเราจำเป็นต้องเปลี่ยนจากศูนย์รับเลี้ยงเด็กพัฒนาให้กลายมาเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแทนและเราก็เริ่มเห็นภาพนั้นแล้วนะครับจากโครงการของมูลนิธิเด็กน้อยพัฒนา มูลนิธิเด็กน้อยพัฒนาได้ร่วมมือกับธนาคารโลกครับและเครือข่ายภาคีอีกหลายแห่งเข้าไปทำงานกับศูนย์รับเลี้ยงเด็กในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดสุรินทร์โดยเริ่มต้นจากศูนย์วัดชัยศรีสะอาดในตำบลดอนแรดจากศูนย์เพียงแห่งเดียวในตอนแรกนะครับขยายไปเรื่อยๆปัจจุบันนี้มูลนิธิเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาแล้วกว่า 50 ศูนย์ครับและมีอีก 42 ศูนย์ในจังหวัดสุรินทร์ที่แสดงความสนใจอยากจะเข้าร่วมด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.คนึงสายแก้วผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กปฐมวัยของมูลนิธิเด็กน้อยพัฒนาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับรายการของเราครับว่าหัวใจสำคัญของโมเดลนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนป้ายชื่อจากศูนย์เลี้ยงเด็กเป็นศูนย์พัฒนาเด็กนะครับแต่มันคือการเปลี่ยนระบบคิดเปลี่ยนวิธีการทำงานและแนวทางจัดการศึกษาใหม่ทั้งหมดโดยใช้ข้อมูลเป็นฐานในการขับเคลื่อน สิ่งที่มูลนิธิให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกก็คือครูครับในหลายศูนย์เด็กเล็กครูจำนวนมากไม่ได้จบสายการศึกษาปฐมวัยโดยตรงและยังขาดความเข้าใจเรื่องการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพมูลนิธิจึงเริ่มออกแบบกระบวนการพัฒนาครูขึ้นมาโดยเฉพาะครับครูต้องผ่านการอบรมอย่างน้อยปีละ2ครั้งทั้งในระดับพื้นฐานและในระดับสูงทั้งการอบรมแบบออนไซต์และก็แบบออนไลน์ ขณะเดียวกันมูลนิธิยังให้ความสำคัญกับแผนการสอนโดยจัดทำแผนตลอดปีออกมา3แบบให้เลือกสรรได้ตามบริบทของแต่ละศูนย์ครับทุกรูปแบบแผนมีความยืดหยุ่นสูงครูสามารถเลือกและก็ปรับเปลี่ยนได้ในภายหลังเลยครับซึ่งห้องเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็จะถูกออกแบบให้สอดคล้องกับรูปแบบแผนการสอนที่ครูได้เลือกไว้ด้วย ระหว่างดำเนินงานก็จะมีการติดตามผลอย่างใกล้ชิด โดยมีระบบการโค้ชหรือว่าโคชชิ่งจากทีมผู้เชี่ยวชาญหลากหลายด้านที่ไม่ใช่แค่ไปตรวจสอบเฉยๆนะครับ แต่ต้องทำหน้าที่เป็นเพื่อนร่วมคิด เข้าไปช่วยเติมไอเดีย และก็ร่วมออกแบบกระบวนการสอนให้เหมาะกับเด็ก ขณะที่ผู้ปกครองเองก็ไม่ได้ถูกกันออกจากกระบวนการเหล่านี้นะครับ แต่ถูกดึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการประเมินพัฒนาการของเด็ก และผลลัพธ์ของโมเดลนี้ปรากฏออกมาชัดเจนครับว่าเด็กมีพัฒนาการก้าวหน้าในทุกด้านครับ สื่อสารได้ดีขึ้น คิดเป็น พูดเป็น และมีเหตุมีผล ครูก็มีความสุขกับการสอน ผู้ปกครองที่เคยท้อกับลูกหลาน ก็เปลี่ยนกลับมาภูมิใจในตัวของพวกเขาแทน แต่ไม่ใช่เฉพาะมูลนิธิเด็กน้อยพัฒนาเท่านั้นครับ ปัจจุบันมีหลายหน่วยงานที่ผลักดันประเด็นนี้อยู่เช่นกัน โดยอาจใช้แนวทางหรือว่าโมเดลที่ต่างกันไปเล็กน้อย เหมือนของพอช.ที่ก็ดำเนินโครงการพัฒนาเด็กปฐมวัย ผ่านศูนย์เลี้ยงเด็กนำร่อง หัวใจสำคัญของโครงการนี้คือการใช้เครือข่ายผู้นำชุมชนที่ทำงานร่วมกับพอช.มานานกว่า 10,000 คนในหลายพันชุมชนทั่วประเทศ แนวทางที่พอช.เลือกใช้จะเน้นการพัฒนาเด็กแบบ High Scope ครับ ที่เปิดโอกาสให้เด็กเรียนรู้ผ่านการเล่นและลงมือทำเพื่อเสริมสร้างทักษะสำคัญอย่างรอบด้าน และพัฒนาครูด้วยการจัดอบรม 1 สัปดาห์ ผลลัพธ์ที่ได้ไม่แตกต่างกับของมูลนิธิเด็กน้อยพัฒนานะครับ บางศูนย์ผู้ปกครองบอกว่าจำลูกตัวเองแทบไม่ได้ครับ เพราะว่าเด็กเปลี่ยนไปอย่างมาก ทั้งกล้าแสดงออก พูดเก่ง และก็มีพัฒนาการแบบก้าวกระโดด โดยคะแนนประเมินพัฒนาการเด็กจากบางศูนย์เพิ่มขึ้นจาก 60-65 คะแนน เพิ่มเป็น 90-95 คะแนน ภายในเวลาแค่ 6 เดือน ที่สำคัญพอช.ไม่ได้หยุดแค่ศูนย์นำร่อง 60 ศูนย์ครับ แต่เลือกใช้ยุทธศาสตร์ดาวกระจายเพื่อขยายผลในวงกว้าง โดยให้ศูนย์นำร่องเปิดพื้นที่ให้ชุมชนรอบข้างเข้ามาดูงาน และถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับศูนย์อื่นต่อไป ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจึงเพิ่มกลายเป็น 120 ศูนย์อย่างรวดเร็ว และอาจไปถึง 4,000 ศูนย์ทั่วประเทศภายใน 5-6 ปีต่อจากนี้ ถึงแม้จะมีงานวิจัยและหลักฐานมากมายที่ยืนยันถึงความสำคัญของการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับ แต่ประเทศไทยกลับยังไม่ให้ความสำคัญกับประเด็นนี้มากนักครับ ทั้งที่เรามีความพร้อมหลายอย่างเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เรามีศูนย์เด็กเล็กอยู่ทั่วประเทศไทย พร้อมทั้งมีงบประมาณที่รัฐจัดสรรให้โดยตรง แต่สิ่งที่ยังขาดก็คือความรู้และความเข้าใจครับว่าจะพัฒนาเด็กเล็กอย่างไรให้ถูกทาง ขวัญพัฒน์สุทธิธรรมกิจเจ้าหน้าที่อาวุโสธนาคารโลก ผู้รับผิดชอบประเทศไทย ซึ่งทำงานร่วมกับมูลนิธิเด็กน้อยพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง อธิบายกับเราเพิ่มเติมครับว่า จากการที่ได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับอบต.หลายแห่ง เมื่อพวกเขาเห็นข้อมูลและแนวทางที่สามารถดำเนินการได้เอง โดยใช้งบประมาณเพิ่มเติมไม่ได้สูงมาก บางพื้นที่ก็ให้ความสนใจและเริ่มลงมือทำทันทีครับ ในจังหวัดสุรินทร์ที่มีศูนย์เด็กเล็กมากกว่า 500 แห่ง หากจะยกระดับให้เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั่วจังหวัดจะต้องใช้งบประมาณ 30-40 ล้านบาทต่อปีเท่านั้นครับ แต่การผลักดันผ่านอบต.ทีละแห่งทั่วประเทศอาจใช้เวลานานเกินไป ทางธนาคารโลกหรือว่า World Bank จึงเสนอให้มีการขับเคลื่อนในเชิงนโยบายระดับประเทศครับ โดยเฉพาะจากกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่กำกับดูแลองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น หากมีนโยบายสนับสนุนแนวทางนี้ ก็จะทำให้อบต.ทั่วประเทศสามารถขยับตามได้ง่ายขึ้น และเกิดการเปลี่ยนแปลงในวงกว้างได้รวดเร็วครับ ขณะที่ทางด้านภาคประชาสังคมหลายแห่ง มีทั้งเครื่องมือ ความเชี่ยวชาญ และบุคลากรที่พร้อมเอง ต่างก็จะยินดีเข้ามาสนับสนุนการพัฒนาเด็กเล็ก ร่วมกับภาครัฐอีกแรงหนึ่ง
เราคุยกันเยอะในส่วนของเรื่องการปฏิรูปการศึกษานะครับ หลายๆส่วนเนี่ยมันอาจจะทำได้ยาก แต่ผมแค่อยากจะไฮไลท์ว่าในส่วนนี้มันทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีผล ระยะยาวต่อไปถึงช่วงที่เขาจะเจริญเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ในสังคม ตรงนี้ถ้าทำได้ง่ายขนาดนี้จริงๆว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะหยิบโครงการเหล่านี้เพื่อไปลงทุนนะครับ ผลักดันอปท.ผ่านกระทรวงมหาดไทย อาจจะเป็นใน หน่วยงานในเรื่องการศึกษาที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ หรือแม้แต่ผู้ปกครองเองภาคเอกชนผู้ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ย่อมที่จะอยากได้นะครับสิ่งดีๆให้กับ บุตรหลานของตัวเองอยู่แล้ว
ดร.กอบศักดิ์ก็ให้ข้อมูลไปในทางเดียวกันเลยครับว่าการยกระดับศูนย์เลี้ยงเด็กเป็นโครงการที่ภาครัฐสามารถลงมือทำได้เลยครับใช้เงินก็ไม่เยอะและเห็นผลทันทีโดยจากโครงการศูนย์นำร่องของพอช. 1 ศูนย์ใช้เงินไปประมาณ 100,000 กว่าบาทครับแบ่งเป็นค่าอุปกรณ์ประมาณ 60,000 บาทและค่าฝึกอบรมครูประมาณ 90,000 ถึง 100,000 บาทถ้าต้องการให้มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครอบคลุมทุกตำบลทั่วประเทศคำนวณแล้วจึงมีตัวเลขคร่าวๆใช้งบประมาณอยู่ที่ 1,600 ล้านบาทซึ่งถือว่าไม่มากเลยครับเมื่อเทียบกับผลตอบแทนที่จะได้รับแต่การที่ประเด็นนี้ยังถูกละเลยมาจนถึงปัจจุบันนี้อาจเป็นเพราะว่าในสายตาของรัฐบาลเด็กปฐมวัยไม่ถูกนับรวมอยู่ในสมการในการตัดสินใจครับพวกเขาไม่ได้เข้ามาช่วยเหลือการตัดสินใจทางการเมืองแถมยังเป็นการลงทุนระยะยาวซึ่งใช้เวลานานกว่าจะเห็นผลแตกต่างจากการดำเนินนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจหรือลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่เห็นผลได้ทันทีช่วยเสริมภาพลักษณ์ทางการเมืองได้ชัดเจนกว่า ที่สำคัญที่สุดเลยครับคนที่อยู่ในตำแหน่งตัดสินใจไม่เข้าใจครับว่าการลงทุนในเด็กเล็กสำคัญมากขนาดไหนที่ผ่านมาจึงไม่มีใครเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจังขณะที่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นก็มักจะทุ่มงบประมาณไปที่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเช่นการสร้างถนนหรือสิ่งปลูกสร้างอื่นๆมากกว่าการเอาไปลงทุนในเด็กเล็กเด็กไทยจึงเติบโตได้ไม่เต็มศักยภาพอย่างที่เขาควรจะเป็น
เนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ประเทศไทยขาดแล้วผมก็อยากจะฝากบอกทุกคนว่าสิ่งที่เราทำร้ายประเทศไทยโดยที่เราไม่รู้ตัวก็คือว่าเราเอาเมล็ดพันธุ์กล้าพันธุ์ดีๆของเราเนี่ยไป ทำลายเขาแล้วทำให้เขาเนี่ยโตขึ้นมาแบบแคะแกนแกนแล้วพอถึงเวลาเนี่ยเราก็บอกเขาว่าต้องสู้คนอื่นนะลูกต้องทำให้ได้นะลูกแต่ว่าเราสร้างเขามาอย่างนี้แล้วเราจะไปเรียกร้องจากเขามากได้อย่างไรใช่ไหมครับ
ที่ผ่านมาประเทศไทยทุ่มงบมหาศาลไปกับโครงการที่หวังผลระยะสั้น แต่กลับมองข้ามการลงทุนในเด็กเล็กไปทั้งที่นั่นคือจุดตั้งต้นที่มีประสิทธิภาพที่สุดของการพัฒนาประเทศในระยะยาว และหากไม่เปลี่ยนวิธีคิดนี้ ยกเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นวาระสำคัญอีก 20 ปีข้างหน้าครับ ประเทศไทยอาจจะยังย่ำอยู่กับที่ และนึกสงสัยต่อไปครับว่าทำไมคนไทยถึงไม่เก่งเท่าคนชาติอื่น